เขาบอกว่าคนท้องเท่านั้นถึงจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ จริงไม่จริงไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจริงหรือเปล่า อย่างแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าจะหายใจลำบาก โอ้โห นั่งดมยาดมใหญ่เลยค่ะ คนท้องกับยาดมนี่คือเป็นของคู่กันจริง ๆ เลยนะคะสองค่ะ อาการปวดท้อง โอ้โห นั่งโอดโอยปวดท้องมากๆ อันนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วนะคะ ว่าปวดท้องอะไร ปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือว่าคุณแม่ปวดท้องจะคลอดกันแน่คะอย่างที่สามค่ะ อาการเวียนหัว อุ๊ย อันนี้คือเวียนหัวหนักมากเลยนะคะ คุณแม่ถึงขั้นเซเลยทีเดียว อาการที่สี่ค่ะ อาการปวดหลังปวดเอวปวดขา อุ๊ย อันนี้เจอบ่อยนะคะ ทุกคน เวลาเห็นคุณแม่ออกไปข้างนอกนะคะ คุณแม่มักจะปวดขาบ่อยๆค่ะ บางคนนะคะก็ถึงกับเท้าบวมเลยทีเดียว อาการที่ห้าค่ะ นั่นก็คือคลื่นไส้อาเจียน อันนี้มักจะเห็นในคุณแม่ที่แบบว่าอยู่ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ สามถึงสี่ เดือนอะไรแบบเนี้ย คุณแม่จะเริ่มคลื่นไส้อาเจียนเหม็นอาหารเบื่ออาหาร อันนี้เจอบ่อยเชื่อว่าคุณแม่เป็นกันทุกคนค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ฉี่บ่อย ไม่มั่นใจนะคะว่ามีคุณแม่ท่านไหนที่แบบกำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยแบบนี้ไหมคะ คุณแม่ท่านนี้เข้าไปหลายรอบแล้วค่ะ คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้นะคะ ออกมาแชร์กันหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้มีอาการแบบไหนกันบ้าง แล้วมีอาการอย่างที่เราพูดไปกันบ้างหรือเปล่า มาแชร์กันได้ค่ะ